สวัสดีครับทุกคน วันนี้พวกเราไม่ปล่อยให้ MotoGP เงียบเหงา เพราะมีข่าวสะเทือนวงการมาอัปเดตกัน Ducati KTM Yamaha และ Silly Season ใครกำลังอยู่เหนือ ใครกำลังไล่ตาม มาดูกัน เริ่มกันที่ Ducati โปรเจกต์ยิ่งใหญ่ อเลส มาเกส เตรียมตัวรับ Factory Spec ในปี 2026 หมายความว่าเขาจะได้ขับรถ GP 26 Desmosedici เหมือนรุ่นพี่อย่างมาร์ค มาเกส และเปกโก บัญญายา ไม่ใช่แค่ก้าวขึ้นมา แต่ก้าวไปอยู่ในระดับสูงสุด และ Ducati ไม่ได้หยุดแค่นั้นกำลังซุ่มพัฒนา Desmosedici แพ็กเกจใหม่ รับกฎ 2026 ถึง 2027 Aerodynamics ต้องเฉียบ Basculante ต้องแข็งแรง พวกเขาไม่ปล่อยโอกาสให้คู่แข่งได้พัก มาร์ค มาเกสเองก็เตรียมพร้อม ชัดเจนว่าไม่อยากเปลี่ยน baseline setup เพื่อความเสี่ยง เพราะสิ่งเดียวที่เขาต้องการคือความสม่ำเสมอ เพื่อไล่ล่าแชมป์เพื่อไล่ล่าแชมป์เท่านั้น ต่อมา KTM เปโดร อโกสตาเจอปัญหาโซ่ขาดที่มิซาโน เรื่องเล็กๆ ที่กลับสร้างปัญหาใหญ่ แต่ทีมไม่ยอม รีบใส่ chain protector ใหม่ ปรับโค้งเร็ว แก้ให้ไว ให้ดี และอย่าลืมเคิร์ทเทรป engine guru ของ KTM มีข่าวว่าเตรียมย้ายไป Honda หลังปี 2025 ถ้าเป็นจริง หมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ KTM แน่นอน ส่วน Yamaha และ Pramac ที่กลายเป็น Prima Pramac Yamaha เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ใช่แค่ทีมไม้ประดับ ปี 2025 พวกเขามาใช้รถ Factory Spec YRZM1 ของ Yamaha แบบเดียวกับทีมหลัก ไม่ต้องเป็นสายรองอีกต่อไป และพันธมิตรใหม่ Alpine ก็ก้าวเข้ามา ไม่ใช่แค่โลโก้บนเสื้อ แต่มากกว่านั้น สนับสนุนในระดับ Title Sponsorship เสริมสร้างภาพลักษณ์ เดินหน้าเต็มสูบ โอเคครับ ถึงเวลาความดราม่า Silly Season Grid ปี 2026 เหลือที่ว่างเพียงที่เดียว เอาจริง ๆ ตอนนี้ความเป็นไปได้ทำให้ใจเต้น และเจ้าก้อง สมเกียรติจันทา กับทีม Honda LCR ยังไม่มีสัญญายืนยันสำหรับปีหน้า เรื่องนี้ต้องจับตามองว่าเขาจะอยู่ต่อหรือมีการเปลี่ยนแปลงช็อกวงการ ปิดท้ายนี่คือภาพรวม MotoGP แบบจัดเต็ม Ducati กำลังลุยกฎใหม่ KTM แก้จุดอ่อน Yamaha ได้พันธมิตรใหม่ และ Silly Season ยังไม่จบ ใครจะได้ที่นั่งสุดท้ายใน grid ปี 2026 รอตามกันเลยครับ สุดท้ายนี้รบกวนกด Follow กด Subscribe หัวใจ กระดิ่ง กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ